วันที่16นี่ถ้าเอากำไรหลวงพ่อมีไปถ้าบ่ถือเลขมาหาหลวงพ่อที่นี่
ถ้าบ่ถือเลขวันที่16นี่
เอาคืนมา
เอาขึ้นมาหาปู่บุญมีได้เลย
มาเอาเงินคืนพร้อม
การเจ้าค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ค่ะปู่คะตั้งแต่ เลขเข้า 411กับ92นี่ เมื่อนั้นไปนอนอยู่ยังก่อนหน้าโพบ่ฮู้ปู่
บ้านอยู่ต้นโพใหญ่
ต้นโพใหญ่โอ้คุณแม่เจ้าของหน้าเพิ่นมาเว้าสู่ฟัง
อันจะว่าสุฟังบัด
ค่ะ
อาตมานอนอยู่เนาะ มี เขาเจ้ามากวดตาดใส่อาตมาสองเที่ย
อืม
เขาเจ้าเล่าว่า กวดสองเที่ยหมายความว่าไงเนาะก็เลยว่าสู่เจ้าของนามันฟัง
ค่ะผู้เฒ่าเนาะ
แม่น
อืม
พ่อแม่เขาเจ้าก็เผาอย่างละ
อืมอืม
เพิ่นว่า9229ตัวเพิ่นว่า
ค่ะ
เอาก็เอา
ค่ะ
มาก็บ่ปากดอก
ค่ะ
มักไผมักมัน
ค่ะ
เขาเจ้าก็บอก11พร้อม
อืม
ตั้งแต่ เริ่มสิเป็นบอกเลขมาเนี่ยมีหอกระตุ้ด
อืม
ญาติโยมอยากได้กระตุ้ดเด้อ
โอ้ให้ว่าอยากได้หลายให้ว่าจังว่าพ่อนว่านี่แล้วว่า ให้ว่าวัดเฮานี่แต่ว่าบางเทื่อเฮาก็บ่อยากซ่องเนาะปู่เนาะคล้ายๆกับว่าคนมาให้ปู่นี่ให้ว่าไปอยู่ถ้ำก็ต้องได้นำแม่นบ่ปู่
แม่ ตีข้องห้อง
ตีข้องห้องเนาะตีข้อง
ขานยางลงมามันไก่
ค่ะ ให้ว่าเรื่องตะกรุดเรื่องหยังนี่มัน มีพุทธคุณจังไดปู่เพิ่นคืออยากได้แท้
กระตุ้ดสามดอกเป็นกระตุ้ดสามกษัตริย์
อืม
กระตุ้ดสามกษัตริย์ในโบราณเพิ่นว่า
ค่ะ
แคล้วคลาดมีโศกมีไส้อยู่เย็นเป็นสุข
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ของแท้
ค่ะอันนี้ของแท้จากมือปู่บุญมีฤาษีโลกเลยเนาะค่ะ
แม่น ลูกหลานผู้ใดอยากเอาไปบูชาเด้ออยู่เฮียนอยู่ซ่านติดรถติดล่า
อืม
แม่รถความร้อยพลิกก็บ่ไปหยัง
ให้ว่า คนยังออกมายางคองย่องอยู่
ไฟไหม้รถไฟก็เย็นขึ้นน้ำนี่
โอ้ค่ะ
ถ้าญาติโยมผู้ใดฝ่าวมาเอาไปไว้เฮียนไว้ซ่านเด้อจักหน่อยเกิดอสันตกับเกิดขึ้นถ้าบ่มี กระตุดลายมือหลวงพ่อมีกรรมไว้
อืม
ลุบ เด้อญาติโยมบ้านเมืองเฮาจะเกิดอาเพศต่างๆที่เป็นวันเขาโลกร้ายคือมาเยี่ยมมายาม
อืม อืม
ว่าแม่นโรคภัยสงครามเด้อ
ค่ะ
กระตุ้นหลวงพ่อมีรับรองประกันได้
อืมค่ะ
กระตุ้นบ่หลายเด้อโยมบ่หลายเด้อ
เพราะว่ามีเห็นอยู่นี่บ่หลายได้นี่ปู่
บ่หลายบ่หลาย บ่หลายแต่มาก็บ่ได้นับเด้อ
มีหน่อยเดียวเนาะอ่า
บ่ฮอดเอาบ่ฮอดเศร้าเด้อ
ให้ว่าผู้ใดได้ก่อนก็คือได้นะปู่เนาะ
จบเลยผู้ใดแต่ก่อนเอาไปคล้องเด้อมาเด้อมาเด้อให้มาดูให้ฟัง
ค่ะ อืม
อันนี้กุมารทองเด้อบ่
อืม
ฤาษีโลกญาติโยมสู่ขู่สู่คนที่ต้องการ
อืม
หลวงพ่อมี สิ ให้เปิดให้บูชาเด้อพ่อว่าสิเฮ็ดนั้นเฮ็ดนี่ก็แล้วแต่เด้อ
ค่ะอันนี้เป็นจังไดก็พุทธคุณเพิ่นองค์แรกที่ว่ามีอัน มีหยังก็ปู่มีหยังก็น้ำหยังหั่นปู่อยู่ในหั่นน่ะเป็น
นี่อันนี้น้ำมัน
อืม
เลี้ยง
อืม
ของหลวงพ่อเตคงทองเพราะว่าขาดน้ำมันบ่ได้
โอ้ค่ะก็จังว่าเพิ่นคือเหลี่ยมดีแท้สนอกปู่บ่เป็นตอ
เพราะว่าของซุมนี้เป็นของหลวงพ่อเตวัดคงทองเพิ่นจะเรียกจังซี่เพิ่นให้เรียกน้ำแดงเลย
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใดเอาไปไว้เฮียนน้ำเฮียนไว้ซ่านนี่บ่ได้เรียกน้ำแดง
ค่ะ
หรือบ่คอยเว้าน้ำนี่
อืม
มันสิแห้งแล้ง
โอ้แต่ว่า
อดีตอาตมาเคยมี เคยได้อยู่ทางเคยอาตมาก็มี
ค่ะ
ครับอาตมาหันญาติโยมบูชาไปซะ
ค่ะ
ของหลวงพ่อตีคงทองเด้อ
ค่ะ
เรียกน้ำแดงเด้อ
ค่ะ
บาดนี้กำไรแขนเด้อ เอาไปใส่นะ กำไรแขน
ให้ว่ากำไรตั้งแต่ใส่มันมาปูอันนี้
แม่น
เพราะว่าได้ยินข่าวว่า FC ว่ากำไรมหาลาภของปูนี่ ให้ว่าแต่ได้ไปนี่ก็จังว่า บอกพี่บอกน้องฝากกันมาฮอดบูชาได้ในปู
มาแม่
ก็เลยได้ ให้ปูมา
ทดสอบกันเลยวันที่16นี่ถ้าเอากำไรหลวงพ่อมีไปถ้าบ่ถือเลขมาหาหลวงพ่อที่นี่
มาหาได้เลยที่ทำมาจอก
ที่ทำมาจอก
ให้ว่าการันตีเลยมันบ่ปูนี่
ทุกอย่างคุยกับทางเอซีมันได้ ถ้าเอซีมันเบาเดี๋ยวจบไป
ค่ะให้ว่าการันตีได้เลยว่าถ้าบูชา
ทุกอย่างอยู่นี่
ค่ะถ้าบ่ถือเลขวันที่16นี่
เอาคืนมา
เอาคืนมามาหาปู่บุญมีได้เลย
มาเอาเงินคืนพร้อม
ค่ะ
การันตีเด้อ
ค่ะให้ว่าการันตีให้เลย
แม่นเว้าด้วยสัจธรรม
ค่ะ
บ่ได้มุสานอกบ่ได้มุสาใน
ค่ะ
เอาศีลเอาธรรมเว้าเลย
ค่ะ
เป็นของวัตถุมงคลเลิศ พึ่งพาอาศัยไทยอีหลี มีท่อนี้แห้งเดียว ที่หลวงพ่อมีขอฝากยายเหลือหน่อยแล้วยอมเด้อ
ค่ะเหลือหน่อยนะคะปูเนาะเหลือประมาณบ่ถึง20อันเนาะ
แม่
แล้วถึงค่ะบัดนี้ปูคะบัดนี้ตะกรุดสามกษัตริย์นี่เนาะค่ะเนาะเป็น ตะกรุด มหาแคล้วคลาดเนาะค่ะปูเนาะ
ผู้ใดมีติดตัวติดรถติดเงินติดสั้นติดเอาไปน้ำกระซางเด้อ
ค่ะ
ท่านอยากได้อะไร ท่านปรารถนาท่านวางใจได้เลยท่านเอาจิตท่านจุดประสงค์ท่านไปพูดตรงนั้นเด้อ
ให้ว่าเสื้อศรัทธามันสิเกิดทันทีเลย
แม่น
ค่ะแม่นเอาไปแล้วให้ว่าคำนึงแต่ว่ามันสิได้อีหลีบ่นออีหลีบ่นอเนี่ยคือว่าบ่ต้องบูชา
เพียงแต่เจ้าถือกระตุ้นไปนี่ เราเทพเทวดาลูกขะเทวดา คุณเจ้าทุงคุณเจ้าท่าคุณเจ้าป่าคุณเจ้าเขา สิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่นางธรณี ในสากลโลกนี่
ค่ะ
ปู่ฤาษีทุกพระองค์พระทรงบ้านทรงเมืองกระสัง
ค่ะ
หลวงพ่อมีกล้าการันตีเลยเพราะว่าเป็นอย่างคือกล้าการันเพราะว่าหลวงพ่อมี มันเป็นครูใหญ่อีหลี อยากให้ลูกให้หลานเอาไปใช้หลวงพ่อมีก็บ่อยากมามัวมัน ในเรื่องมันนี่ดอกแต่ว่าซอยน้องซอยน้องซอยญาติซอยโยมเพื่อว่ามันจะเกิดอาสันตกัปเกิดขึ้นต้องมีสิ่งใดของครูบาอาจารย์ที่ผู้เขาเจ้ามีศีลอยู่ 80% น่ะ
ค่ะ
จึงสิรอดปลอดภัยเด้อผู้ใดใดของอาตมาไปเมื่อนี้ฟัง YouTube ฟังซองของ อาพรพารวยสุพารวยอยู่นี่ทุกคน พบความสุขอันเกษมเด้อ
ค่ะแล้วมันนี้ปู่คะวันนี้ มหาปราบไพลี่นี่คือจังไดค่ะปู่ปราบไพลี่นี่
มหาปราบไพลีดิ
ค่ะ
เพิ่นบ่ได้ว่าไปปราบนั่นปราบนี่ปราบไพลีเพิ่นปราบไพลีจิต
อ๋อค่ะ
ปราบไพลีจิตเจ้าของเด้อ
โอ้ค่ะ
ปราบไพลีคือปราบไพลีจิต ไพลีอันนี้มันไม่ใช่ว่าไพลีพินาศเลย
ค่ะ
ไพลีพินาศเพิ่นว่าไพลีอำนาจ ไพลียิ่งใหญ่ไพลีไพศาล
ค่ะ
หลวงพ่อปราบไพลี
โอ้ค่ะแล้วก็เป็นมหานิยมมหาเสน่ห์มหาอุดอันนี้นะปู่คือ
อันนี้ถ้ามีรูปทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามีรูปจังซี่เนาะ
ค่ะ
ต้องมีวิญญาณครอง
ค่ะ
เมื่อมีวิญญาณครองหมกพวกวิญญาณอยู่พวกคาถาเนี่ยเขาเจ้าต้องการคาถาเลี้ยง น้ำอื่นเขาเจ้าบ่เลี้ยงเด้เขาเจ้ามักน้ำธรรมพวกคาถาเขาเจ้า
ค่ะ นำธรรม สวดมนต์ไหว้พระนำ
คือกุมารทองนี่ที่อาตอยู่มือของอาตมานี่
ค่ะ
กุมารทอง
ค่ะ
เพิ่นก็จะมีคาถาเว้าเพิ่น
ค่ะ
ก็บ่ได้มากมายไกลกองเพียงแต่ว่ากุมารทองเอ้ยว่าซำนี้เราก็ต้นๆมันแหละ
ค่ะ
มาหาเงินมาให้แม่เนี่ยแม่บ่มีแล้ว แม่ทุกข์แม่ยากเด้อเว้านำองค์ธรรมจังซี่
ค่ะ
ถ้าบ่เว้าจะคิด
ค่ะ
จับเพิ่นมาเว้า เอาจิตเสื่อมจิตจิตเป็นธาตุจิตจิตธาตุทุกธาตุเป็นว่างอนัตตาเขาหากันเด้
ค่ะ
ค่อยจะถึงกันที่มาว่าโลโลเลเลจะเกิด
โอ้บ่ได้มันบ่ปู่
ส่วนว่ากำไร กระตุดนี่ก็สร้าง ส่วนนี้ มันเป็นไฟในตัวมันอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าส่วนนี้เป็นคาถา
ค่ะ
อันนี้คาถา
ก็คือว่าสวดยัดสวดหยังไว้เบิดแล้วเนาะปู่ว่า
แม่น
บ้านนี้ก็สำคัญในปู่
ว่า
ถ้าผู้ใดมีลูกมีเมียแล้วนี่ก็อย่าพยายามแบบ ตั้งจิตอธิษฐานแนวไปทางที่บ่ดีเนาะเพราะว่าบ่ได้เด้นี่หญิงเห็น ชายเห็นชายรักเลย
มันมีคาถาอยู่
ค่ะหญิงเห็นหญิงทักเลยบ่นี่ปู่
หรือซื้อเอาอยู่บ่ หรือจะฟังบ่
บ่คันผู้ใดว่า ยังโสดยังหยังจังซี่นะ
อ๋อ
ก็ค่อยทักส่วนตัวมาขอ
มีสีผึ่งพร้อม
ค่ะมีสีผึ่ง
ขอสีผึ่งของอาตมานี่
ให้ว่ารุ่นแบบ สีเราต้องงุ่มปากไว้เลยเพราะว่าสิไปเว้าก่อนบ่ได้ญาติมันเขาเจ้ามานำจังซี่บ่
สีผึ้งของอาตมาที่มันเหลืออยู่นี่นะ
ค่ะ
ถ้า เพื่อนของอาตมารู้จักนะปีมาถึงที่นี่เลยนะ
ค่ะให้ว่า
มาเอาสีผึ้งหลวงพ่อมี
ค่ะบัดนี้ปู่ค่ะบัดนี้ให้ว่าตะกรุดสามกษัตริย์หรือว่าตะกรุดมหาอุดของปู่นี่เนาะค่ะ ให้ว่าผู้ใดได้ไปไว้เฮือนไว้ซ่านก็สิได้เป็นโชคเป็นหมานเนาะปู่เนาะ
แมน
ค่ะว่าเดินทางก็แคล้วคลาดปลอดภัย
แมน
ผู้ใดเห็นผู้ใดก็ฮักเนาะค่ะพี่น้อง
แมน
ยิ่ง ยังก็เฮ้อ ไอ้สีเผิงของปู่นี่เจรจาค้าขาย
แม่
หรือว่าสิไปเป็นติดต่อธุรกิจการงานเนาะค่ะหรือว่าสิติดต่อสอบหมอสอบพยาบาลหรือว่า ไปทำข้อสอบอิหยังเนาะ
แม่
ถ้าได้สีเผิงไปนี่ก็คือ ประสบความสำเร็จทุกราย
แม่น
บ่ว่าสิเจรจาค้าขายทาง
แม่น
ให้ว่าค้าขายให้ว่าไปเนาะปู่เนาะให้ว่าเป็นสิริมงคลเนาะ
แม่น ถ้าแม่นพวกนักเรียนเด้อเอาภาษีปากประสอบครูเด้อประสอบหยังเด้อรับรองว่าปากกาบ่หวานเพดานบ่สวยอยู่แล้ว
ค่ะโอ้ค่ะให้ว่าไปจังซั่นเนาะปู่เนาะ
แม่
บัดนี้ก็สิเป็น ถ้าได้ตะกรุดมหาอุดหรือว่าตะกรุดสามกษัตริย์ของปู่ไปเนี่ยก็คือว่าแคล้วคลาดปลอดภัยติดรถติดลาไว้ก็ได้หรือว่าใส่กระเป๋าเงินกระเป๋าคำก็เรียกทรัพย์มาแม่นบ่ปู่โอ้ค่ะ
แม่ แม่
แล้วบาดนี้เพราะว่า FC นี่ ติดต่อมาหลายปู่ก็เลยว่าโอ้ยานมันบ่พอเด้เพราะว่ามันมีแค่20กว่าอันนึงเนาะค่ะพี่น้องประมาณ20อันค่ะพี่น้องค่ะ ก็ย่าน FC แฟนช่องเนาะค่ะจังใดก็ถ้าผู้ใดทักมาก่อนก็คือว่าเฮาเสียสิทธิ์ผู้ที่ว่าเพิ่นทักมาก่อนเนาะปู่เนาะ
แม่น
เพื่อเป็นกลางเนาะค่ะ
แม่น
บางท่านอาจสิทักมาช้าเนาะค่ะถ้าผู้ใดทักมาเร็วแอดก็สิเอาตามคิวผู้ที่ทักมาก่อน
แม่น
เนาะก็สิได้ให้ ผู้พี่เพิ่นทักมาก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อจังใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะของมีน้อยเนาะค่ะแต่ว่า
แม่น แม่น
ตะกรุดสามกษัตริย์นี่มีแค่3เส้นค่ะพี่น้องค่ะมีแค่3เส้นเท่านั้นเนาะค่ะแล้วก็มหาอุดนี่มีประมาณ9อันนะคะพี่น้องค่ะมหาอุดมีประมาณ9อันนะคะพี่น้องเด้อ จังใดกะบาทนี่กะ สิมาทางตัวเลขแนวทางเนาะปู่เนาะ
แม่น
เพราะว่า ปกติปู่เป็นสายปฏิบัติสิบ่ใครยุ่งเรื่องตัวเลขแนวทางบาดนี้ อีโตนลูกอีโตนหลานมันบ่ปู่ได้ยินข่าวว่าพอลูกหลานกำลังมาสร้างมาแปลง
แม่น แม่น
บ่ว่าสิเป็นทางโล่งครัวหรือองค์พระใหญ่เฮาเนาะปู่เนาะ
แม่นอ๋อจังซั่นติ
นี่คือจังพระพุทธ เจตบ่
เกตนะเขาจะว่า
เจตติ
ผมว่าเกตนะครับ
ว่าเกตติเอ้าแอดกับห้องบ่ถือเด้อค่ะพี่น้องบ่เคยรอพระ <laughs> นะเกตว่าซั่นว่า
อัน อาตมาก็ฝากญาติโยม
อิหยังก็ยาเนาะค่ะพี่น้องแหลมๆอยู่เทิงหัวเพิ่นนั่นล่ะเทิงเสียนเพิ่นนั่นล่ะเฮาพันได้มีเนาะพี่น้องเนาะอันนั้นล่ะ
อาตมาขอฝากญาติโยมเด้อ ทาง FC ฟังรายการพรพารวยอยู่เบิ่งช่อง YouTube นี่ก็ได้
ค่ะ
บ่ได้เป็นเจ้าภาพเป็นหยังทางว่าพระสร้างทุกสิ่งให้เรียบร้อยศาลาแน่
ค่ะ
ปูจิเมนอีหยังก็บ่มีติดต่อทางช่อง YouTube เพิ่นเด้อคุยกับทางช่อง YouTube เพิ่น
บ่ค่ะบ่จำเป็นต้องโอนปัจจัยมากก็ได้เนาะปู่เนาะขอให้เป็นปูนจักกระสอบหรือว่าสังกะสีจักแผ่นสิเดินทางมากก็ติดรถติดลามาจังสั่นก็ได้เนาะปู่เนาะ
ไปค่าเพิ่นอยู่ทางไก่เทพต่างดาวทางสองเมืองเพิ่นอยู่ทางไก่เพิ่นมาบ่ได้เพิ่นโอนไปสองเท่าเด้อ
โอ้ค่ะปู่โอ้เพราะว่าจะได้เป็นสะพานบุญเนาะค่ะ
ให้ลูกหลานรับผิดชอบไปแม่นแต่มันง่ายก็เฮ็ดไปอยู่ไกลที่อาศัยรถมากก็บ่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาเงินโทรมาเข้าช่องหรือเขาอิหยังก็เฮ็ดแต่สิเฮ็ดนะแต่มาบ่เป็นแต่ว่าที่ถามเรื่องเลขเรื่องเบอร์มีอยู่แต่
ค่ะ ค่ะโอ้ได้แล้วติปู่
ว่า4คนพุ่นเด้อ
โอ้ได้ไปแนมแม่นบ่ได้ไปแนมแล้วบ่นี่
นี่เลขอัฒจันทร์ 1 2 3 4 5เบิ่งจับเด้อผู้นี้ผู้ใดนี่พ่อแซมแม่หนู แม่คูณ พ่อลงเทพสุรา นี่เลขเขาเจ้าจับ3คน อันนี้แม่หนูจับได้647แม่คุณจับได้647พ่อใหญ่ล้านจับได้547
โอ้พ่อลงขาเนี่ยเป็นยังคือขา
บ่ได้ขาเพราะว่ามันเป็นเลขฝันเราเราเลยมาเสียงนี่มันได้เลย861
โอ้โอ้โอ้เฮ็ดไว้นี่เนาะ
แม่น3คนเพิ่นได้สับจับได้1 2 3
3คนตรงกันเป๊ะ
แม่น อัน เทพสุราเกือบตวนสล่างว่านนั่งสันเขาอยู่โอ้มันคือแม่นแท้เราอ่ะ เบิ่งเอาเด้อ
เอาบัดนี้บัดสิได้เฮ็ดได้สร้างเนาะค่ะหรือว่าผู้ใด บ่มีกำลังทรัพย์เนาะค่ะที่สิบูชาตะกรุดมหาอุดตะกรุดมหาลาภนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังใดก็หาได้3ตัวเข่งๆเนาะค่ะจังใดก็ฮอดปู่บุญมีแน่นอนเนาะค่ะปู่บุญมีฤาษีโรคเนาะค่ะครูบาอาจารย์เนาะค่ะที่เพิ่นซอยแอดมินเนาะค่ะเฮ็ดสร้างอยู่วัดว่าอารามแห่งนี้เนาะค่ะวัดถ้ำหมาจอกนี่เฮากำลังเป็นวัดใหม่เนาะค่ะออกเฮือนใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็นวัดใหม่มันก็เลยท่านใดมีหยังหลายๆอย่างเนาะค่ะก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นคุณแม่ทางโคราชเนาะค่ะที่ได้ บริจาคเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นหม้อแหกแต่กระโปงเครื่องใส่ครัวเรือนเนาะค่ะของเครื่องใส่ของทางครัววัดเนาะค่ะเฮาก็คือว่า เป็นขออนุโมทนาบุญน้ำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะให้ว่ารับแขกได้สบายๆเลยเนาะเพิ่นก็ใจดีเนาะค่ะเจ้าภาพใจดีเศรษฐีใจบุญทางโคราชเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
อันนี้ขอคิวแน่ขอฝาก ขอบบุญขอบคุณแม่คุณโยมแม่ที่เอา ก็ ถวยบวงสรวงต่อมาวัดมาว่าเนาะ
ค่ะปู่
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยเด้อทั้งครอบครัวลูกหลาน
ค่ะ
เป็นมากเป็นผล สิ่งใดที่ปรารถนาก็ให้ฮอดให้ถึงเด้อ
ค่ะแล้วก็ฝากถึงเดี๋ยวตอนนี้พรกำลังมีคุณแม่ใจดีทางหาดใหญ่หรือว่าทางภาคใต้ สามท่านเต็งๆนี่ก็คือว่าเพิ่น สิมาซอยมุงหลังคาของปู่เฮาล่ะทายกุดไป เพิ่นก็โอ้ยแอดแต่มันอีโตนปู่บุญมีเด้เพิ่นว่าให้มุงสังกะสีให้เพิ่นไหมแน่แล้วก็ของอาจารย์ทัดเนาะค่ะศิษย์สายานุศิษย์ของหลวงปู่สวงกับปู่บุญมีฤาษีโลกค่ะหน่อยค่ะ
อนุโมทนานำผู้ใจบุญเด้อ
จังใดก็ขอให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณเนาะปู่เนาะสำหรับคุณแม่เดี๋ยวนี้คุณแม่หาดเนี่ยทางหาดใหญ่นี่ใจดีบ่ว่าสิเป็นที่ว่าส่งเต็นท์มาให้เฮาส่ง อาหารเสริมส่งอันนี้ต่างๆนานามานี่ก็คือมาแต่ทางหาดใหญ่หมดค่ะปู่
หาดใหญ่เลยป่ะ
ค่ะเพิ่นอยู่ทางหาดใหญ่จังว่าเจ้าภาพใจดีใจบุญกับทางพุ่นก็หลายแล้วก็ พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นทางพังโคนเนาะค่ะว่าสิเดินทางมาก็เดินทางมาเด้อค่ะเด้อที่เป็นเจ้าภาพมุ่งห้องน้ำสองห้องให้เนาะค่ะก็ขอให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อค่ะเจ้าภาพต่างๆเนาะค่ะที่ร่วมแรงร่วมศรัทธามาเนาะปู่เนาะ
เจริญพร
ค่ะค่ะเอา
อัน เมื่อนั้นค่อยมาถามมือโค้งสุดท้ายเนาะ
เนาะจังว่าสิบ่สิเฝ้าบ่ไปไสนั่นล่ะปู่
ถ้าเอาตัวนาง
เนาะสิเฝ้านำปู่ให้ FC แฟนช่องเฮา
ได้เงินได้ทองใส่
ค่ะเอาค่ะ สำหรับวัตถุมงคลเนาะค่ะพี่น้องค่ะตะกรุดสามกษัตริย์เนาะค่ะแคล้วคลาด
รีบเอา
ปราบไพลีเด้อค่ะพี่น้องเด้อแคล้วคลาดปราบไพลีเนาะค่ะเป็นมหานิยมมหาเสน่ห์เนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วกับมหาอุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใด ได้ไปนี่ก็ให้เฮ็ดให้ครอบครัวฮงเฮืองเรื่องเลื่อมเนาะค่ะบ่ว่าสิว่ากำไลมหาลาภเนาะค่ะพี่น้องค่ะให้ว่าใส่ไปนี่กำไลเป็นต่อเนาะค่ะพี่น้องปู่ว่าการันตีเนาะค่ะผู้ใดบูชาไปงวดนี้บ่ถือเลขมาเอาเงินคืนเลยฉันปู่
วันที่ 16บ่ถือเลขขาดบูชากำไรนี่ พร้อมกับทุกอย่างอยู่ในนี้
ค่ะ
หลวงพ่อมีการันตีให้
ค่ะ
หลวงพ่อที่มุ้ยกับนางนี่แหละ
ค่ะ
ถ้าพวกท่านมีจิตศรัทธาว่าเอาไปแล้วสิเฮ็ดหยังไปค้าขายทำงานให้ จับขึ้นมาอธิษฐานจิต
ค่ะ
จะสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งอยู่นี่
ค่ะเอาตอนนี้ค่ะ ปู่ก็สิได้
ปลุกเสกให้นะ
ทำการปลุกเสกแล้วค่ะพี่น้องเด้อค่ะสาธุสาธุเจ้าค่ะปู่
นะโม